สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคะขณะนี้ ที่สถานที่แห่งนี้นะคะก็คือ Press Center นะคะเป็นสถานที่สำหรับการถ่ายทอดสดรายการสัมภาษณ์พิเศษนะคะสำหรับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่จัดการแข่งขันมันปลาเกมค่ะซึ่งการแข่งขันกีฬามันปลาเกมนะคะเป็นการแข่งขันกีฬาคณาจารย์และบุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเพื่อสร้างสัมพันธ์สานสามัคคีกีฬาราชภัฏ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่หกถึงวันที่สิบห้านะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้นะคะและณสถานที่นี้เป็นสถานที่ของ Press Center ซึ่งเป็นสตูดิโอในการถ่ายทำรายการต่างๆของมหาวิทยาลัยที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะและดิฉันในนามของผู้ดำเนินรายการค่ะอาจารย์ศศิการหมอกมีชัยค่ะและวันนี้นะคะผู้ร่วมรายการของเราก็คือผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะท่านแรกก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เฉลยภูมิพันธ์ค่ะท่านอธิการบดีค่ะ และท่านที่สองนะคะก็คือท่านรองอธิการฝ่ายกิจการนักศึกษาค่ะท่านอาจารย์อัจฉริยาพัฒนาศักดิ์คูค่ะ และท่านที่สามค่ะคือท่าน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการค่ะท่านดอกเตอร์เกียงศักดิ์ศรีสมบัติค่ะซึ่งมาร่วมรายการกับเราในวันนี้มาพูดคุยกันนะคะแบบบรรยากาศสบายๆนะคะไม่เป็นพิธีการอะไรนะคะเนื่องจากว่าการแข่งขันกีฬานะคะคณาจารย์และบุคลากรได้ผ่านไปแล้วตั้งแต่วันแรกนะคะเมื่อวานนี้ ซึ่งมีการแข่งขัน ทั้งหมดสิบห้าชนิดกีฬานะคะก็ได้ทำการแข่งขันและบางกีฬาก็ได้รับเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีพิธีเปิดในช่วงเย็นเราจะเห็นว่าการเปิด พิธีเปิดของเรานั้นประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะก็ได้รับความชื่นชมจากหลายๆท่านนะคะหลายๆภาคส่วนซึ่งได้ติดตามรวมทั้งเครือข่ายของเรานะคะก็โทรเข้ามาว่าจัดได้ดีมากค่ะนะคะจากเบื้องหลังความสำเร็จตรงนี้นะคะก็คงจะทราบแล้วว่า ทั้งท่านผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเหล่านั้นได้เหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทเวลามาเป็นเวลานานทีเดียวนะคะหลายเดือนที่เราได้พยายามนะคะที่จะจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อชาวราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราค่ะเอาละค่ะเรามาสู่ประเด็นแรกที่จะเรียนถามท่านอธิการเหนื่อยไหมคะ
ก็สนุกดีนะครับ คือถ้ามีงาน กิจกรรมทางด้านกีฬาหรือกิจกรรมอื่นๆของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกิจกรรมร่วมกันทั้ง สิบสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏ ในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ถึงจะจะเหนื่อยยังไงเราก็มีความยินดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วเนี่ย เรายินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นตัวแทน และก็เป็นผู้ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีพิธีเปิดนะคะ เราก็เชิญแขกผู้ใหญ่นะคะ มาร่วมเป็นเกียรติโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ มาร่วมเป็นเกียรติในงานของเราด้วยนะคะ คำถามต่อไปอยากเรียนถามท่านอธิการค่ะ จากการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย เท่าที่มองเมื่อคืนนี้เป็นภาพที่ประทับใจ ดิฉันอาจจะไม่ได้อยู่ที่สนาม เพราะว่าจะต้องดูแลในส่วนของการถ่ายทอดนะคะ ที่อยู่ในด้านเบื้องหลังนะคะ ก็ได้รับคำชมมามากมายนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ท่านอธิการ มีการวางแผนอะไรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันใน รอบต่อไป ซึ่งจะเป็นรอบของนักศึกษานะคะ
ครับอยากจะกราบเรียนท่าน อาจารย์และท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับ การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของคณาจารย์บุคลากร เมื่อวานนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า จริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันกีฬาได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เริ่มจากวิทยาลัยครูมหาสารคามเป็นครั้งแรกแล้วพวกเราก็วนเวียนกันเป็นเจ้าภาพมาโดยตลอด แต่ละปีแต่ละครั้งที่เจ้าภาพเขาได้จัด ส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งนะครับแล้วการจัดกิจกรรมกีฬานั้นก็มีความสมบูรณ์ในแต่ละครั้งเช่นเดียวกัน แต่ผมอยากจะเรียกว่าเมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้ที่เรามีการ เปิดการแข่งขันมีพิธีเปิด พูดได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากอลังการมากนะครับ แล้วเราก็ได้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านสมศักดิ์ขำทวีพรหม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วย กิจกรรมเมื่อวานนี้ได้รับความชื่นชมยินดีทั้งจากพวกเรากันเองนะครับแล้วก็ชาวราชภัฏที่มาจากอีกสิบเอ็ด สิบเอ็ดแห่ง ตลอดจนผู้ชมรายการถ่ายทอดสดของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ก็ได้ส่งข่าว กลับมาว่าการถ่ายทอดสดนั้น ชัดเจนดีมากแล้วก็ทันต่อเวลา และที่สำคัญกิจกรรมในการเปิด กีฬานั้นเป็นกิจกรรมที่ให้คุณประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับในรายการแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ด ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเรามีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอะไรบ้างเราก็มาถ่ายทอด ลงไปในการแสดงเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงหรือผู้ชมทั่วๆไปเนี่ยได้รับทราบว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นเรามีประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่สำคัญสำคัญ นะครับส่วนรายการที่สองเป็นการสะท้อนถึงสิ่งที่เราจะต้อง พบในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั่นก็คือในกลุ่มอาเซียน ในกลุ่มอาเซียนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญของการดำรงชีวิตของพวกเราในอีกไม่กี่ปี ถ้าหากว่าเราได้มีการเตรียมพร้อมว่าเพื่อน เพื่อนบ้านที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านของพวกเรานั้นเขามีความเป็นมาอย่างไงเขามีขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างไรรวมถึงความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไร เรารู้เขาแล้วเรารู้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เขาและรู้เราเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตในสังคมนี้ได้ก็อยากจะกราบเรียนว่า เมื่อคืนนั้น เราถือว่าประสบความสำเร็จอย่างอย่างดียิ่งนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับท่านที่พลาดที่ดูเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไม่ทันเนี่ยก็ขอเชิญชวนเลยนะฮะในวันที่เก้าคือวันมะรืนนี้ในเวลาเดียวกันประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเราก็จะเริ่ม พิธี เปิดการแข่งขันกีฬาของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นครั้งที่สามสิบหก นะครับก็กราบเรียนเชิญนะฮะ มามาชมการแสดงซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเมื่อวานแล้วก็จะเพิ่มรายละเอียดเพิ่มมากกว่าเมื่อวานอีกด้วยซ้ำไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะหลายท่านคงจะได้รับทราบข้อมูลนะคะโดยเฉพาะประวัติการแข่งขันของ กีฬา กลุ่มราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือมามีระยะเวลาที่ยาวนานตั้งแต่สมัยเป็นวิทยาลัยครูนะคะจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันสำหรับกีฬาคณาจารย์นะคะและบุคลากรนี่ก็เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วนะคะและกีฬานักศึกษาก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะก็จะเป็นครั้งที่ สามสิบหก ค่ะส่วนนะคะที่ผ่านมาเราประสบผลสำเร็จก็จากหลายๆส่วนที่คณาจารย์และบุคลากรรวมพลังกันจัดงานนี้ขึ้นมาก็คงจะไม่พ้นนะคะท่านแม่งานต้องเรียกว่าท่านแม่งานนะคะซึ่งเป็นกำลังหลักสำคัญของมหาวิทยาลัยอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เรานั้นสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆนั้นไปได้ด้วยความราบรื่นนะคะก็จะให้ท่านรองอัจฉริยาพัฒนศักดิ์ครูนะคะพูดถึงการจัดการแข่งขันที่ผ่านมาการเตรียมความพร้อมต่างๆและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งในวันที่ เก้าถึงสิบห้า นี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ กับสวัสดีทุกท่านนะคะ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนั้น การเตรียมการเราเริ่มตั้งแต่เราเดินทางกลับมาจากการแข่งขัน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ ก็มีการประชุมหารือเตรียมการมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่มาเข้มข้นนะคะในช่วงสี่เดือนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ จากบุคลากร คณาจารย์ และนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดทุกคน เพราะเราทุกคนถือว่างานนี้เราเป็นเจ้าบ้าน และอยากเป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะ แม้ว่าเราจะเป็น น้องๆนะคะที่ เกิดมาเพียงสิบกว่าปี แต่ว่าความผูกพันที่พี่ๆเพื่อนๆมีให้กับทั้งสิบสองมหาวิทยาลัยนั้นมากมาย เราจึงอยากเป็นเจ้าภาพนะคะที่มีความสมบูรณ์ที่สุด การเตรียมการนั้นทุกอย่างได้รับความร่วมมือทั้งภายในมหาวิทยาลัย และที่จะขาดไม่ได้เลยคือหน่วยงานต่างๆในภายนอกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะ แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นอย่างดี และหน่วยงานต่างๆค่ะ ให้การสนับสนุนทั้งในเรื่องของงบประมาณ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ โดยเฉพาะนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ใกล้บ้านเรานี้ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ยกตัวอย่างว่าอย่างพลุเมื่อคืนนะคะ ในพิธีเปิดเราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วงนะคะ หรือแม้กระทั่งในการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆค่ะ เราอย่างถนนหนทางการทำความสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะ เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกหน่วยงานทั้งในจังหวัดและภายนอก สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งคือเราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากศิษย์เก่า ซึ่งนะคะในคืนนี้จะเป็น คืนแรกที่ จะมีมาแสดงนะคะ ก็คือเรามีศิษย์เก่าที่เป็นศิลปินจะมาทำการแสดงในคืนวันนี้นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือวันที่เจ็ดที่จะถึง ในภาพรวมของการเตรียมงาน คิดว่าในส่วนตัวแล้วก็ทีมทีมงานที่เตรียมการเนี่ย พอใจในผลงานทุกอย่างนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นนะคะเราถือว่าการเตรียมงานที่ผ่านมานั้นไม่เหนื่อยเลยนะคะ มาถึงเมื่อวานนะคะ ทุกคนหายเหนื่อยนะคะ แล้วก็อีกช่วงวันเวลาที่เหลือนะคะ เราคิดว่า ความเหนื่อยแค่นี้นะคะไม่เป็นไรนะคะ กับผลงานที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความประทับใจกับทุกคน ส่วนสำหรับกีฬานักศึกษานะคะ ตอนนี้เราได้มีการนำปัญหาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในช่วงสองวันนี้มาพูดคุยกัน โดยเฉพาะท่านอธิการบดีจะหารือกับผู้บริหารทุกวันค่ะ ในช่วงเย็นเราจะสรุปว่าเรามีปัญหาอะไรไหม แล้วเราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนวันรุ่งขึ้น สำหรับกีฬานักศึกษานะคะ เราคิดว่าสองวันนี้เป็นประสบการณ์สำหรับทีมงานของเรา เราจะนำไปปรับแก้นะคะ ช่วงเวลา เก้าถึงสิบห้า ที่ น้องๆนักศึกษาจะมาอยู่กับเราเนี่ยคิดว่าคงจะมีความสมบูรณ์ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณท่านรองอัจฉริยานะคะสำหรับข้อมูลต่างๆที่ให้ พูดถึงเรื่องของเบื้องหลังความสำเร็จแล้วก็ความเป็นไปเป็นมาจนกระทั่งมาถึงณวันนี้ได้นะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือท่านรองเกรียงศักดิ์ศรีสมบัตินะคะก็เป็นรองอธิการฝ่ายวิชาการและท่านยังเป็นประธานฝ่ายสารสนเทศแล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์และแสงเสียงซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของงานทีเดียวเหมือนกันนะคะเพราะว่าการที่เราจะทำให้บุคคลภายนอกนะคะสามารถรับทราบข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่จัดอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นไปอย่างไรนะคะไปสู่สายตาภายนอกแล้วได้รับคำชื่นชมกลับมานั้น นะคะก็คงจะต้องให้ท่านรอง นะคะช่วยพูดถึงนะคะทีมงานนิดนึงนะคะเพราะว่าการที่จะมาถึงวันนี้ได้นะคะท่านก็มีส่วนผลักดันพอสมควรนะคะเหนื่อยกับพวกเรามาอดหลับอดนอนอยู่กับพวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านรองค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในส่วนของการจัดการแข่งขันกีฬาคณาจารย์และบุคลากร ของอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพเราก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เราได้รับโอกาสในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรามากในการที่จะได้เตรียมความพร้อมหลายๆอย่างและก็ได้ช่วยกันทำงานนะครับผมเห็นข้อมูลในส่วนของนักศึกษาและก็คณาจารย์ที่โพสต์ขึ้นบน Facebook นะครับว่าการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ทำให้เรารักมหาวิทยาลัยมากขึ้น ผมรู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลงานที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นการสื่อสารหลายๆช่องทางที่เราได้เตรียมการนะครับในส่วนของการจัดการแข่งขันของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดทางฝ่ายประชาสัมพันธ์และแสงเสียง ได้เริ่มวางแผนนะครับหลายเดือนมาแล้วแล้วก็มีการ แถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเชิญนักข่าวต่างๆนะครับมาช่วยในการทำทำข่าวก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นักข่าวทุกๆท่านทุกๆช่องทางนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดทำข่าวในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์และก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดซึ่งเป็นนักศึกษาที่มีจิตอาสาที่เราเรียกเป็นกลุ่มจิตอาสาของนักศึกษาได้มาเป็น นักข่าวน้อยๆในสนามแต่ละที่เพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้ในในส่วนของการทำงานร่วมกันและก็การทำงานที่จะไปสู่ สังคมนะครับในการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็คือ ในส่วนของการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางทางเราได้มีการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตซึ่งมีคณาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ที่ประเทศจีนก็ได้ให้ข้อมูลมาว่าได้ดูการถ่ายทอดสดแล้วก็รู้สึกว่าปลื้มและก็มีความสุขมากกับการที่ได้ดูการถ่ายทอดสดที่อลังการนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์นักศึกษาทุกคนนะครับ และก็ทางวิทยุของมหาวิทยาลัยด้วยที่ได้มีการถ่ายทอดทางวิทยุแล้วก็มีการ สื่อข่าวต่างๆนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะเราก็ได้ถ่ายทอดออกไปในหลายๆช่องทางนะคะรวมทั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ที่ ไอ พี ที วี ดอท อาร์ อี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะอันนี้ก็ ได้ดำเนินการถ่ายทอดกีฬาแต่ละสนามด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังแข่งขันอยู่หลายๆจุดเช่นเดียวกันค่ะค่ะแล้วก็นัก นักศึกษาเยาวชนมันปลาของเรานะคะนอกจากจะเป็นผู้ประกาศก็ยังไปเป็นผู้ประกาศประจำสนามด้วยนะคะแล้วประกาศณห้องส่งตรงนี้ด้วยเลยเราถือว่าตรงนี้เป็นห้องส่งน้อยๆนะคะอยากจะบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเพราะว่าหลายคนถามว่าไปจ้าง organizer ที่ไหนคะท่านอธิการนะมาถามดิฉันนะคะในฐานะอยู่พรีเซนเตอร์อันนี้ก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ใช้ organizer เลยนะคะทั้งหมดที่มีการถ่ายทอดและเกิดขึ้นได้นั้นนะคะเป็นทีมงานของอาจารย์และนักศึกษาและบุคลากรร่วมกันทั้งหมดค่ะนี่คือความภาคภูมิใจนะคะทำให้เราเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันมากยิ่งขึ้นนะคะเรารักกันตรงนี้มากขึ้นเลยค่ะเพราะว่าเด็กบอกอาจารย์ตีหนึ่งแล้วเราจะกลับได้หรือยังไม่ได้ยังกลับไม่ได้นะคะได้ยินทางมาจากทีมอาจารย์ที่ดูแลเรื่องเครื่องเสียงมีปัญหาไม่ทราบว่าหนูไปกัดสายนะคะแล้วก็สายขาดเอาต้องแก้ให้เสร็จตีสองก็ตีสองค่ะอันนี้ก็คือเราก็เลยเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้คือ ความอุตสาหะของพวกเราที่จะต้องทำให้มีวันนี้ให้ได้ค่ะท่านอธิการคะในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็อยากจะเรียนถามท่านอธิการนะคะมีอะไรที่จะฝากถึงไม่ว่าจะเป็นบุคลากรของเราเองซึ่งทำงานอยู่ตอนนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะรวมไปถึงเพื่อนเพื่อนชาวราชภัฏที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็จะต้องไปพบกันอีกครั้งหนึ่งที่กาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านอธิการค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏที่เป็น เครือข่ายที่เป็นเพื่อนของพวกเราทั้งอีกทั้งสิบเอ็ดแห่งขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร นะครับและคณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่และนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในอีกสิบเอ็ดแห่งด้วยนะครับรวมทั้ง มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดด้วยเมื่อวานนี้เห็นพวกเราได้ทำงาน ทำให้ผม มีความชื่นใจมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า ผมเองน่าจะอยู่ทำงานที่นี่อีกสักยี่สิบปี เพื่อที่จะได้ร่วมทำงานกับพวกเราทุกคนเห็นพวกเราเข้มแข็งมาก แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์สติการได้พูดถึงเมื่อสักครู่ว่า มีคนถามว่าใครเป็นคน organizer ให้ ผมก็ได้เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อวานว่า เราไม่ไม่มีงบประมาณในการที่จะไปจ้าง organizer แต่เราก็ความขอความอนุเคราะห์คณาจารย์ที่มีประสบการณ์ ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าก็ถูกต้องแล้วเพราะเราเป็นมหาวิทยาลัย เราเป็นสถาบันอุดมศึกษาเรามีคณาจารย์ที่ต้องสอนนักศึกษา ที่ต้องมีประสบการณ์ในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ศักยภาพประสบการณ์และความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยให้เต็มที่ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วเมื่อเมื่อวานนี้ว่าอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนั้นเป็นบุคคลที่มีศักยภาพจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์และทำงานได้ ทำงานเป็นทีมใหญ่ๆก็ได้ ทีมสองคนสามคนก็ได้แล้วก็ได้รับความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดจริงๆนั้นพวกเรามีเป้าหมายร่วมกันว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดของพวกเรานั้นเป็นแหล่งความรู้ตลอดชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงให้ได้คือจะต้องพยายามทำให้เป็น source of knowledge for a lifetime ให้กับทุกๆคนให้ได้นะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นครับที่จะสร้างสังคมของเมืองไทยสังคมร้อยเอ็ดและสังคมในราชภัฏของเรานั้นให้เป็นสังคมที่มีแต่ความสุขและก็มีความสำเร็จร่วมกันในเป้าหมายที่พวกเราได้ช่วยกันทำงานแล้วก็ฝากเรียนว่า ขอเป็นกำลังใจให้กับคณาจารย์ทุกๆท่านนะครับบุคลากรเจ้าหน้าที่และนักศึกษาทุกๆคนของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่ได้ช่วยกันทำงานแล้วก็ขณะนี้เนี่ยถือว่างานของพวกเราได้ประสบความสำเร็จมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับในส่วนงานกีฬาอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่นั้นเย็นนี้เป็นงานเลี้ยง แล้วก็จะมีการส่งมอบธงให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในปีต่อไปแต่ของ อาจารย์ ในปีหน้าเนี่ยนะครับกาฬสินธุ์ก็คงได้ได้มีการเตรียมตัวเช่นเดียวกันหลังจากที่ได้พูดคุยกันเมื่อวานนี้ แต่สำหรับนักศึกษานั้นวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าพวกเราก็คงจะต้อง เป็นกำลังสำคัญในการที่จะให้กิจกรรมการแข่งขันกีฬาของนักศึกษาได้ ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็เชื่อว่าผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดทุกคนซึ่งมีความรับผิดชอบในแต่ละท่านในแต่ละพื้นที่ในแต่ละฝ่ายเนี่ยก็คงจะได้ประสานแล้วก็ดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามที่พวกเราได้วางเอาไว้เช่นกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณมากครับ
ค่ะท่านอธิการก็ได้ฝากนะคะหลายๆอย่างไว้กับพวกเรานะคะทีมงานชาวราชภัฏทุกคนนะคะเราก็ขอน้อมรับในส่วนที่ท่านได้มอบหมายให้เราจะสู้ต่อไปค่ะแล้วก็จะนำความสำเร็จและ ความชื่นชมยินดีมาสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้นะคะ จะเห็นว่าวันนี้ท่านอธิการและท่านรองอัจฉริยานะคะใส่ เสื้อสูทมันปลาซึ่งสวยงามมากนะคะและเสื้อตัวนี้นะคะก็เป็นชุดกีฬานะคะเป็นชุดกีฬาของมหาวิทยาลัยในทีมสตาฟถ้าท่านเห็นที่ไหนนะคะสตาฟเราแต่งชุดนี้สามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะคะจะเป็นเสื้อสีดำแล้วก็ชุดสีเขียวแล้วก็ทีมผู้บริหารรวมทั้งคณาจารย์อีกหลายๆท่านคณะกรรมการฝ่ายต่างๆก็จะใส่ชุดนะคะเสื้อสูทมันปลานะคะและพิเศษสุดค่ะท่านรองเกียงศักดิ์มาวันนี้มาในชุดนักกีฬาเลยค่ะท่านบอกว่าแหมวันนี้ไม่หล่อไม่อยากมาออกรายการเลยเพราะว่าผมไปแข่งกีฬามานะได้ข่าวว่า วิ่งถึงเส้นชัยค่ะแต่เป็นลมคว้ารางวัลมาใช่ไหมคะท่านรอง
ครับผมเราไม่ได้เน้นในส่วนของว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลแต่ว่าเราทำเต็มที่ให้ให้ได้ดีที่สุดนะครับก็เลยพยายามเต็มที่ ได้ที่สองครับแต่ก็ ด้วยความทุ่มเทนะครับในรอบแรกก็ แข่งไปแล้วก็มีอาการหน้ามืดนิดนึงก็เลยไปนอนพักผ่อนนิดหน่อยครับผม <laughs> แล้วจากนั้นก็ไปแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยความสามัคคีของทุกๆท่านนะครับทุกๆมหาวิทยาลัยเราแข่งกันด้วยมิตรไมตรีสารสามัคคีเป็นหลักครับครับขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะคงจะ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ร่วมรายการท่านผู้บริหารของเรานะคะท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลยภูมิพันธ์ค่ะและท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะท่านอาจารย์ อัจฉริยาพัฒนศักดิ์ครูค่ะและท่านรองอธิการฝ่ายวิชาการนะคะท่านดรเกียงศักดิ์ศรีสมบัติค่ะทางรายการ Presenter นะคะในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรายการแล้วก็ ฝากกำลังใจนะคะไปยังทีมงานของสตาฟทั้งหมดนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ สู้ต่อไปค่ะเพื่อสร้างสัมพันธ์สารสามัคคีกีฬาราชภัฏค่ะขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ โอเคค่ะท่านอธิการเสร็จแล้ว ท่านอธิการ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าผู้บริหารท่านไหนจะจะมาออกรายการนะคะเราจะเตรียมไว้จากจากอธิการท่านต่างๆ
เออ เออใช่ใช่ ได้ได้